เอฟ ซี เรื่อง พ่อลำเอียงรักพี่มากกว่าน้อง มาแล้วจ้า เอาบาร์บี้มาให้พี่นะ ไม่อะมันของน้องเอามาเอามาพี่จะเล่นตัวหนึ่งพี่ไม่เห็นจะมีสักตัวหนึ่งเลยเธอมีตั้งเยอะ พี่ พี่จะเอาไง ก็บอกว่าพี่จะเอาพี่จะเอา อ้าวอ้าวลูกลูกทะเลาะอะไรกันอีก พ่อดูสิคะหนูอะไม่มีบาร์บี้สักตัวหนึ่งเลยหนูจะเอาสักสองสามตัวก็ไม่ได้ นี่ เอมี่ เธออะให้น้องไปนะ เธอให้พี่ไปนะเอมี่ก็ได้ อะ มิวเมลดี้อะเอาไป ขอบคุณค่ะคุณพ่ออืมไม่เป็นไร สมควรแล้วล่ะ ฮ่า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  ฮ่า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  ฮ่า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  เป็นไงล่ะ พี่ นี่ ลูก ไปไหนกันดีอ่ะ พ่อคะหนูอยากได้ชุดสควิดเกมค่ะ นะคะได้ไหมคะคุณพ่อได้สิ พ่อค่ะ หนูก็เอาด้วยหนูเอาด้วยหนูเอาด้วย งั้นเดี๋ยวพ่อไปก่อนนะ ค่ะคุณพ่อค่ะคุณพ่อ ขับรถไปซื้อชุดสควิดเกมให้ก่อน พ่อต้องซื้อชุดสควิดเกมให้พี่แน่พ่ออาจจะไม่ซื้อให้เธอนะ พ่อต้องซื้อให้หนูแน่ๆพ่อต้องซื้อให้พวกเราสองคนไม่หรอก <laughs> ไอพ่อไม่รัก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  <laughs> หยุดนะ แล้วมันยังไงอะแล้วมันยังไงอะฮะฮะฮะ โอ้ยซื้อชุดสควิตเกมเสร็จแล้ว เอาไปให้ เมลดี้ลองดีกว่า เอา เมลดี้ พ่อมาแล้วนะ หนูอะไปลองดูชุดสควิตเกมสิ พ่อซื้อมาให้แล้วเย่เย่ เดี๋ยวไปเปลี่ยนก่อนดีกว่า โอ้ยอยู่ไหนเนี่ย โอ้ย ชุดสควิตเกม โอ้โห ชุดสควิตเกม พ่อคะยังไงคะชุดสควิตเกมที่หนูสั่งโอ้โหพ่อมันแบบ เยี่ยมมากๆเลยนะคะเนี่ย อยากได้มาตั้งนานละ อ่าเป็นนี่มันหมายเลข สี่ห้าหกได้เป็นพระเอกแต่เดี๋ยวเขาเป็นผู้ชายไม่ใช่แต่ก็ไม่เป็นไรเป็นตัวเอกของเราถึงแม้ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็เอา พ่อคะแล้วของหนูล่ะ ไม่มี ไปกันเถอะ เราไปนอนกันเถอะ ค่ะคุณพ่อ หนีออกจากบ้านดีกว่า หนีออกจากบ้านดีกว่า นี่ไงหนีออกจากบ้านแล้ว ทีนี้เราก็ต้องอยู่ตรงนี้สินะ ตรงนี้ไง เป็นที่อยู่เอาตัวรอดของเรา แต่คนอื่นจะหัวเราะไหมก็ไม่รู้มันไม่สำคัญหรอกสำคัญตรงที่ว่าเราต้องมีที่อยู่ ขนมล่ะมีขนมเค้ก โอ้ยของโปรด นี่ โอ้บุฟเฟ่ ดีนะที่เอาบุฟเฟ่มาไม่งั้นตายแน่เลย บ้านตุ๊กตา ลืมบ้านตุ๊กตา อืมหาในกระเป๋าก่อน ว้าวบ้านตุ๊กตา นี่ไง ตั้งไว้ตรงนี้เลย
นี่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  ดูสิเด็กคนนั้นน่ะ น่าสงสารมากเลยนะต้องมานอนกลางถนนอ่ะเมื่อวานยังไม่มีเลย แต่วันนี้กลับมีซะงั้นน่าสงสารไหม
น่าสงสารค่ะ หรือว่าเขาจะเป็นเด็กกำพร้าหรือว่าเขาจะ เป็นอ่าเพื่อขอทานอะไรอย่างเงี้ยก็ได้มั้ง
เขาไม่ใช่ขอทานหรอกเขามีอาหารเขามีบ้านมีตุ๊กตาเล่น เขาน่าจะหนีออกจากบ้านมามั้ง
อ๋อหรือว่า เป็นลูก ของ หรือว่าจะเป็นลูกของ คุณ คุณน้า น้าบอยนี่
เออใช่ใช่แล้วต้องรีบไปบอกแล้ว ไม่บอกดีกว่ามั้ง ไม่บอกไม่บอก เอ้ย ไปลูกไป
ไปค่ะพ่อ
เราจะไปหาบุฟเฟ่อร่อยอร่อยกินกันไป ว่าจะ ชวนเขาไปสักหน่อย
ชวนใครเหรอคะ
พ่อก็น้องเอมมี่ไงน้องตัวเองอ่ะ
ค่ะพ่อพ่อก็จะให้กินแค่แค่แฮมเบอร์เกอร์นะคะ
ใช่พ่อให้กินแค่แฮมเบอร์เกอร์เอ้ย พ่ออยู่ไหนอ่ะ ไม่รู้อะค่ะพ่อ โอ๊ยเดี๋ยวไปหาก่อน ไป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  เมลดี้ เมลดี้ถ้าเจอบอกนะ
ค่ะ ไปดีกว่า โอ้ย
ไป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  หนูหนูเห็นเอมมี่บ้างเปล่า เห็นครับเห็นครับผมเห็นเขาอยู่ตรงที่ตรงนั้นอะครับ ใช่ คนนั้น ต้องใช่แน่ๆเลยพ่อ มีบ้านตุ๊กตาด้วย ลูก พ่อ นอนเถอะนะ นี่ พ่อมาแล้ว พ่อ มาแล้วเหรอ ทำไมอ่ะทำไมต้องให้พี่ซื้อชุดสควิตเกมอ่ะส่วนหนูดูสิไม่มีชุดสควิตเกมพี่น่าเป็นเบอร์พระเอกเลยส่วนหนูก็ ไม่ได้ เดี๋ยวพ่อให้เป็นเอ่อเบอร์ของทางซับยอกแล้วกันนะอ่ะอ่ะอ่ะเนี่ย พ่อซื้อมาฝากอืม เดี๋ยว โอ้ยฉันมาตรงนี้ได้ไงวะ หยุดอย่ามาตรงนี้รถรถ อะไรกันวันนี้ ตามพ่อมานี่นะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่เออ เธอไม่ใช่นะ เธอไม่ใช่ ส่วนเธอน่ะแหละ ใช่เลย ตามพ่อมานะ มานั่งกับพ่อนี่ เอออย่างนั้นแหละ เออไปไปไปนี่ไง มามามาตามพ่อมาเออ หนูก็ตามมาด้วยนะเออเดี๋ยว มาเดี๋ยวจะพาไปกินบุฟเฟ่ต์อร่อยอร่อย พ่อไหนบอกว่าพ่อจะให้เขากินแค่แฮมเบอร์เกอร์เหรอคะไม่ กินบุฟเฟ่ต์เหมือนเธอน่ะแหละเย้ ได้มีเพื่อนเล่นสักทีหนึ่ง ไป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 กินบุฟเฟ่ต์กันเอาละค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกๆคน บาย บาย ปัง